大尾巴鱼，欢迎来到万花谷做客啊！你把所有的东西都给我了，你还剩下什么？你只要躲在这里，我必会护你。喜欢吗？
谢谢云河。
สวัสดีครับ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หนุ่มๆตระกูลหวังเขาฮอตและมาแรงจริงๆนะครับ ตกสาวๆไปทั่วเอเชียเลยนะครับ วันนี้เราจึงขอรวบรวมหนุ่มหล่อตระกูลหวังมาฝากกัน จะมีใครบ้างก็ลองไปส่องกันเลย คนที่หนึ่งหวังอี้ป๋อ ก็เป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถทั้งด้านการร้องการเต้น และก็ยังรวมไปถึงการแสดงอีกด้วย หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน อี้ป๋อก็เคยดีบิวต์เป็นบอยแบนด์ชื่อดังวงยูนิคก่อนจะแบนเข็มเข้ากลับมาที่บ้านเกิดแดนมังกร แล้วก็กลายเป็นซุปตาร์แถวหน้าของวงการอีกคน ที่งานรุมแน่นเอียด และผลงานที่เด่นและทำให้เขาเป็นที่รักของแฟนๆไปทั่วเอเชีย ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักก็คือปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเอง โดยรับบทเป็นหลานว่างจี หรือหลานจ้านนั่นเองนะครับ คนที่สองแจ็คสันหวัง หนุ่มหล่ออารมณ์หนึ่งในสมาชิกวง GOT7 ที่ความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์ นักร้อง นักแต่งเพลง และนักเต้น หลังจากที่หมดสัญญากับอดีตต้นสังกัด JYP หนุ่มแจ็คสันก็กลับมาทำงานที่จีนเป็นหลักนะครับ โดยใช้ชื่อว่าหวังเจียเอ๋อจวบจนปัจจุบันเขาก็กลายเป็นซุปตาร์เบอร์ต้นๆของวงการ มีบริษัทเป็นของตัวเองภายใต้ชื่อว่าทีมหวังนั่นเอง คนที่ 3 หวังเหอตี้ หรือดีแลนหวัง ก็เป็นนักแสดงชาวจีนหน้าใหม่ที่โด่งดังจากบทเต้าหมิงซื่อในซีรีส์จีน รักใสๆหัวใจสี่ดวงเวอร์ชั่นจีน และปัจจุบันก็กลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก และมีผลงานให้ได้ติดตามกันไม่ขาดสายเลยนะครับ คนที่ 4 หวังต้าลู่ หรือราเรนหวัง นักแสดงหนุ่มชาวไต้หวันที่เข้าวงการจากการแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง ถ่ายแบบและโฆษณา เริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์ไต้หวันเรื่อง กาลครั้งหนึ่งความรัก จากนั้นก็เริ่มโด่งดังมากยิ่งขึ้นในไต้หวัน และรวมไปถึงจีนก็มีผลงานมากมายออกมา เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหนุ่มหล่อตระกูลหวัง สาวๆคนไหนตกหลุมก็ไปติดตามผลงานของพวกเขากันได้นะครับ